ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราจะมา รีวิวนักเตะครับตำแหน่ง ซี บี นะครับสองตัว เป็นบัตโตนี่กับโซแคมเบลนะครับก็ ส่วนค่าพลังก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นโซแคมเบลนะครับ นี่จะเป็นค่าพลังข้างในของเขานะ ต่อไปนะครับจะเป็นเอสเซียงนะครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับเป็นตัวฟรีนะครับที่เราแลกมา ก็เท่าที่เห็นนะครับจะมีตัวฟรีก็เอเดอร์สันนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ ตัวในพาร์นะครับเบร์นาโดซิลวานะ โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก็ ขอลองแบบ ลงแรงแบบไม่จัดอันดับกันก่อนนะครับสักหนึ่งเกมก็แล้วกันเนาะเซิร์ฟเซิร์ฟกันหน่อยนะ
Opa, vamos nessa! Tá tudo pronto! Vamos acompanhar
ส่วนบัตโตนี่ผมได้ลองมาแล้วนะครับแต่โซคัมเบลครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ว่า ได้ลองนะครับ
Caio Ribeiro. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro.
คู่ต่อสู้ก็มีบัตโตนี่เหมือนกันนะ
A E A Sports mostra todas as emoções do jogo para você.
มาครับผมเราเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับผม
Um dia especial, um dia de eletricidade, ansiedade no ar, Caio Ribeiro.
Já já a gente vai ver como as equipes vão se comportar em campo,
ไปครับ จ่ายไปที่เบลลิงแฮม นะ
mas eu espero um bom jogo.
ยังไงครับเบลลิงแฮมยังไง เอ้า
Intercepta na área o passe.
พลาดครับผม
Vinícius Júnior.
ครับดึงลงก่อนครับดึงลง ก่อน
Com ela, Drogba.
อ่าโอเค ยังได้อยู่นะครับ
Nedved com ela.
จ่ายไปที่เนตเวดครับเนตเวดไปที่ฮาแลนด์ครับ
Haaland.
ฮาแลนด์ไปที่กุลิตครับ
Gullit com ela.
กุลิตเลี้ยงไปครับคอสได้ไหมคอสคอสมา ฮาแลนด์ครับโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์
O primeiro do jogo!
เกือบจะ ชนกันกับเนตเวดนะครับ
O lance do gol começa com essa bola levantada na área.
เนี่ย จังหวะคอสมาฮาแลนด์
O companheiro estava ligado no lance e testou firme para o fundo do gol.
วิ่งเข้ามาหม่ง ได้นะครับผม มาครับเราก็นำกันก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม
Eu confirmo, placar um a zero.
ก็ยังไม่ได้เห็นจังหวะสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเซียงหรือว่า
Franck Kessié.
โซเคมเบลบัตโตนี่นะครับผม
Jesus Navas. Kessié. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário. A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa.
ยังไงครับยังไงเอา เอาโอเคโอ้โห
Salva Ederson, goleirão!
Pega muito, que defesaça do Ederson.
ปัดไปชนเสานะเกือบไปเหมือนกันครับมาครับลูกลิตยังไงเอาส่งไปที่โอ้โหไม่ผ่านครับ
Fica sem a bola. Ele vacilou, perdeu a posse da bola.
อ่าโอเคครับ
Eles desperdiçam a posse.
ส่งไปที่โอ้โหเบียดกองหลังไม่ผ่านนะ ฮาแลนด์ครับผม
Nuno Mendes. Didier Drogba. Gnabry.
ก็คู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะใจเย็นนะ
Franck Kessié. Vinícius Júnior.
ถือว่าเล่นดีนะครับเล่นดีคู่ต่อสู้
Eles tocam a bola, tentam um espaço, a defesa fechada.
ก็ถึงจะ ไม่ใช่โหมดเอ่อ แรงจัดอันดับนะครับ
E o que parecia bom acaba naufragando.
อ่าเห็นเมื่อกี้เห็นไหมครับเอเซียงเข้าบอลนะ โอเคนะครับอ่าโอเค
Quero ver para empatar. Pra queima-roupa, defendeu o goleiro Caio.
แอนเดอร์สัน ส่งไปที่อ่าโอเคครับจบครึ่งแรกนะครับผมเราก็นำกันก่อนเนาะหนึ่งศูนย์
Milagre para garantir o placar.
Tá aí o apito final do primeiro tempo.
มาดูกันต่อครึ่งที่สองนะครับผม
Toca o Benfica, rola a bola, segundo tempo. Kessié. Vinícius Júnior. Se precisar, dá para tocar. Gnabry.
เปิดไหมเปิดไหมเอาไม่เปิด
Esse é Vini Júnior.
อ๋อโอ เคได้อยู่
Chega, só na bola.
ฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์ช้าครับโซแคมเบลนี่
Ruud Gullit com ela.
โซแคมเบลวิ่งมาสกัดได้นะครับไปเนเวดเอาเนเวดก็ไม่ผ่านครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ต่อได้ไหมเอายังได้อยู่ฮาแลนด์
Vantagem, continua o Benfica no lance.
โอเคกุลิตเอา
Carlos Alberto Torres.
ยังไง อ่าโอเคยังได้เบเนโตเอา
Foi esperto, se antecipou bem que
ไปที่ฮาแลนด์อีกรอบครับโอ้โหยิง
desvia na defesa, é escanteio, segue a blitz.
ติดนะครับ ผม มาครับมาดูลูกโมงครับยังไงครับฮาแลนด์โอ้โหล้มเอาลูกลิตยังไงครับยังไงได้ไหมโอเคครับโอ้โหเรียบร้อยมาดูจังหวะลูกลิตกันนะครับผมว่า
Para aumentar a diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade.
เขายังไงครับนี่เลนเชงสองรอบสามรอบ แล้วก็ลอดใต้ ขามานะครับผม โอเคครับเราก็นำไปแล้วนะครับ สองศูนย์
E A Sports
มาดูกันต่อเลยครับผม
dois a zero no placar.
เสียดายนะครับเราลงแรงไม่จัดอันดับเนาะก็ถ้าจัดอันดับก็น่าจะเพิ่มแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเอ่อรอบต่อไปเราไปลงแรงจัดอันดับกันดีกว่านะ
Benzema,
นี่ครับเปลี่ยนตัวกันสักหน่อยนะครับผมเอาเอฟเฟนแบก
Jesus Navas. Avança com opção por ali.
แล้วก็โฟฟาน่ามาแทนนะ
Didier Drogba. Atenção para voltar para o jogo.
อ่าโอเคครับเอเดสัน
Defesaça do Ederson. E o técnico não economiza nas alterações. Vai colocar três caras de uma vez só.
โอเค ยังได้อยู่ครับผม
Defesa segura, sem rebote.
Pavel Nedved. Haaland.
ไปที่เนเวตครับ
Pavel Nedved.
ยังไง ยังไง
Vai descendo, ganha campo.
คอสมาลูกนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ ครับโดน
Joga sério, manda para longe.
เบียดก่อนนะ ก็ไม่ได้เตะมุมนะครับผม
Gnabry. Odegaard.
เอาเป็นว่าจะจบเกมนะครับ ตอนนี้ก็
O árbitro indica mais três minutos de bola rolando.
เราก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ สองศูนย์
A bola sobrou
ก็ลงแรงไม่จัดอันดับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู
Daí, o apito final para comemorar a vitória em casa.
ดูกันต่อในเกมที่สองกันเลยนะ ครับ เดี๋ยวเราจะลงแรงจัดอันดับกันแล้วกันนะ
O time não sentou no resultado quando ficou na frente, não, Guga. Eles mereceram muito essa vitória por dois gols.
มาครับ มาดูกันต่อในเกมที่สองกันเลยนะครับผม ก็คราวนี้ลงแรงจัดอันดับนะ เอ่อ ก่อนหน้านี้เราแพ้นะครับ แพ้ แพ้ไป อ่า สี่สองนะครับรู้สึก
Ao vivo, começamos mais uma transmissão, tabelando contigo, ligado na E A Sports.
โอ้โห แย่มากๆเลย
Esperamos um grande jogo.
เอ ไอแปลกๆนะครับ โซแคมเบล นะ โซแคมเบล
Eu, Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro para os comentários.
เอ ไอแปลกๆนะครับผม อ่ะ มาดูกันกับอ่า ฟูลทีม มาดริดนะ
Eu sou o Guga Villani e aqui na cabine comigo, Caio Ribeiro.
มาดูกันว่าเราจะแพ้หรือชนะนะครับผม
Hoje vamos levar para você todos os lances, jogadas desse grande jogo.
ก็จะ พยายามประคับประคองให้ดีที่สุดนะครับ จะเล่นเพื่อ
Quanta emoção!
อ่า
Chegou o grande dia! Que ansiedade, Caio!
ดู เอไอ นักเตะนะครับผม
Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo e um jogo bem movimentado, Vilani.
อ่ะ บอล ไปที่เบร์นาโดซิวานะ ครับผม ยังไงครับ อ่ะม้วนกลับคืน แล้วก็ แล้วก็ยัง ไงครับ
Para mandar para o gol!
ปั่นลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เบร์นาโดซิวาครับ
Uma blitz sensacional para abrir o placar, tá um a zero logo de cara.
ก็ เลี้ยงเข้าไปยิงง่ายๆนะครับ ปั่นเขาไม่ ได้ประกบนะครับ
Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender.
โอเคครับ เราก็นำกัน ก่อน หนึ่งศูนย์
Ele pegou forte na bola, sem chance de defesa.
นะครับ มาดูกันเลย ครับว่าเขาจะ ตีเสมอได้หรือไม่นะ
Eu confirmo o placar um a zero.
เราจะไม่คาดหวังนะครับว่าเราจะแพ้หรือชนะ เดี๋ยวเรามาดู เอ ไอ นักเตะกันนะครับ
Ele desce pro ataque na moral.
ตัวที่เราจะรีวิวนะ โซเคมเบล บาโตนี่ แล้วก็เอสเซียงนะครับผม
O Real Madrid gira a bola, limpador de para-brisa de um lado para o outro.
อ่าโอเค เมื่อกี้บาโตนี่ อ่ะ แทงได้ไหม แทงได้ไหม แทงไปที่ฮาแลนด์ครับ ได้ไหม อู้ ไม่ได้ครับ
Interceptado, era bom o lance. Benzema. Vinícius Júnior.
มา โซแคมเบล โซแคมเบล มายังไง ยังไง
Se levantar a cabeça, dá para tocar.
อ่าได้อยู่ครับ เอส เซียง
O árbitro marca.
อ่า ฟาวครับ
Falta para o Real Madrid.
ทันไหม โอ้ ไม่ทัน โอ้โห ปัดเข้าโกตัวเองครับ แอเดอร์สัน จากเอ็มบัปเป้นะครับ ลูกปั่น
Um golaço de falta, bem cobrada, na medida, Caio.
ดูดีปัดเข้าโก ลตัวเองนะครับผม
Pode ter certeza que a defesa vai pensar duas vezes antes de fazer outra falta ali.
O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de um a um.
มาครับ แล้ว เขาก็ตีเสมอเรามาแล้วครับ เอาจ่ายบอลไปที่ฮาแลนด์ครับ เอ้า โดนสกัด
Dá o bote, tira a bola.
เอ้า โซแคมเบลได้ไหม อ่า ได้อยู่ครับ
Bellingham. Pavel Nedved.
บอลอยู่ที่เนเวตครับ
Conduz na moral pro ataque.
โอ้โห
Perdeu.
โดน เบียดนิดหน่อยก็เสียบอลแล้ว
Matou o ataque. Gullit com ela. Modric. Ruud Gullit com ela.
คู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะเล่นรอบคอบนะครับผม
Vinícius Júnior.
คือเขารู้ว่าเขาบุกมาแล้วเขาตันเขาจะม้วนกลับคืนเลยนะ
Gullit.
อ่า ยังไงครับ โซแคมเบลยังไงครับ
Se precisar, dá para desempatar, atenção!
ยังไงลูกนี้โอเค ติด ได้อยู่ ได้อยู่ นี่
Intercepta a bola no ataque.
อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่
Haaland.
ในเวท โอ้โห ไม่ผ่านอีกแล้ว
Apita o árbitro.
อ่า จบครึ่ง แรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Encerrado o primeiro tempo.
พอบอลไปถึงเนเวทนี่ คือไม่ ผ่านนะครับ
Quarto árbitro sobe a placa.
หันมาคือคู่ต่อสู้นี่คือเบียดปะทะพร้อมปะทะตลอดเลยนะครับ
Tem mudança. Saída de bola do Real Madrid.
มาดูกัน ต่อครึ่งที่สองครับผม
Começa o segundo tempo.
เนี่ยคู่ต่อสู้ค่อนข้างเล่นรอบคอบนะครับ เล่นดีเลย อ่า แทงได้ไหม แทงไปที่ฮาแลนด์ครับ ลูกนี้
Haaland.
ตอกส้นไปครับ
Boa chance pro gol.
ปั่น เรียบร้อยครับ จากเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผม อ่า แล้วก็นำมาแล้วครับ สองหนึ่ง
Lance de muita habilidade.
นี่ครับ ตอกส้นไป
Foi conduzindo a bola como quis.
แล้ว ก็ ปั่นนะครับ
A marcação falhou no combate.
ผม
Tinha que ter matado a jogada logo. Deixaram seguir. E aí ele acabou fazendo o gol.
สองหนึ่งแล้ว นะครับสองหนึ่ง
Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração.
ก็ต้องพยายามคุมกองหลังให้ดีนะครับ
Recomeça o jogo, derrota parcial do Real Madrid.
แต่ที่แน่ๆนะครับ เอสเซียงถือว่าโอเคนะ แต่ก็ยังดูแปลกๆนะครับ
Mbappé.
เอ้า
Que chance, Mbappé!
โอ้โห เรียบร้อย ปัดเข้าโกลตัวเองอีกแล้ว อื้อหือ นี่นะครับที่ผมจะมารีวิวก็ผู้รักษาประตูตัวฟรีนะแอนเดอร์สันเนี่ย
Para empatar o jogo! Que resposta rápida!
ปัด เข้าโกลตัวเอง
É lá e cá, Caio!
สองลูกนะครับ ปัดเข้าโกลตัวเอง
dois a dois, que jogo!
อ่า เขาตามตีเสมอมาแล้วนะครับ โอ้โห โดนแย่งบอล
Preciso! Antecipa bem e fica com a bola dominada.
โอเคครับ ได้บอลกลับมาคืนนะ ลูกุลิต เน็ตเวท
Puxa o ataque, tem apoio.
เอาจ่ายติด
Gullit com ela.
เสมอกัน สองสอง นะครับผม
Gullit. Ferenc Puskas. Luka Modric. Toca, trabalha, não tem outro jeito para fazer.
เอาโซเคมเบล โอ้โหโอเคครับเอเดอร์สันปัดได้นะ อ่าเราขอเปลี่ยนตัวลงมาหน่อยนะครับ
Chance para passar à frente no placar.
เอาเอเซียงเอานะครับ เอา เอ็มบัปเป้อีกแล้ว โอ้โห มัวแต่เปลี่ยนตัวนะครับเมื่อกี้
Na conta dele,
เรียบร้อยเลย
dele.
Olha o replay, vem a bola alçada na área procurando alguém. E aí ficou fácil para o Mbappé, né, Vilani?
มามาตามกันต่อครับผมว่าเราจะ
Mérito pelo posicionamento e pela excelente cabeçada.
ตีเสมอได้ไหม
E agora muda tudo no jogo.
เน็ตเวท ครับ วนกลับมาจ่ายมาที่กุลิตครับ
Cheiro de vitória, Caio.
Até dá para esboçar uma reação, Villani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo.
โอ้ โฟฟาน่าจ่ายบอลติดนะครับผม อ่าโอเค เอฟเฟนแบกจ่ายไปที่ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ไปที่เนตเวดเนตเวดยัง
Nedved.
ไง
Olha só para fazer.
ยังไงขอปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห เอา
Para empatar no finalzinho do jogo.
ตาม ตีเสมอได้นะครับ สามสาม
Que arrancada fantástica! Ele foi bem demais, tanto na condução como na finta, para passar por toda a defesa até fazer o gol.
นี่ครับลูกปั่นจากเนตเวดนะครับผม
Substituição, vamos ver quem sai e quem entra.
เปลี่ยนตัวนะครับฮาแลนด์ออกเอา
Ataque inspirado, lá e cá, virou porradaria, M M A, trocação de gols pura.
เบนเซม่าลงมาแทน นะครับผม ก็คาดว่าเกมนี้จะเสมอนะครับ สามสาม ก็แล้วกันนะ เอาเบนเซม่าไปได้ไหมได้ไหมโอ้โหโดนเบียด
Sobe a placa, vamos termina o jogo.
อ่าจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไป
Ninguém ganhou, ninguém perdeu, temos um empate aqui decretado.
สรุปกันกันแล้วกันนะครับผม มาครับถึงเวลาให้คะแนนกันแล้วนะครับผมก็ตัวแรกเลยนะครับสำหรับโซแคมเบลนะ อ่า ผมว่า เอ ไอ ยังไม่ดีนะครับยังไม่ดี แน่นอนละมันยังไงมันก็คือโซแคมเบลนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโหม่งอะไรเงี้ย โอเคนะครับเรื่องการโหม่งแต่ว่า เอ ไอ ของเขาน่ะ รู้สึกแปลกๆนะครับแปลกๆมันเออแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะจริงๆเอ่อพี่ๆน้องๆลองเล่นกันดูก็ได้นะครับผม ก็ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับโซเคมเบลนะ อืม เจ็ดจุดห้า ก็แล้วกันนะครับ ก็เล่นได้นะครับแต่ว่า ไม่ถึงกับขั้นที่แบบเล่นได้ดีนะ ยังรู้สึกแปลกๆนะอาจจะต้องหาแผนหรือว่าหาค่าเคมี ที่เข้ากับเขานะครับผม ก็ส่วนค่าเคมีก็ จะมีบางตัวนะครับที่ว่ายังไม่เต็มนะก็เยอะเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นแอเดอร์สันหรือว่า เบรนาโดซิวาเนตเวดนะครับผม นะ ก็ต่อไปเป็นบาโตนี่นะครับบาโตนี่นะ อืมผมว่าดีกว่าโซแคมเบลมาหน่อยหนึ่งนะครับดีกว่าโซแคมเบลแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นแบบ ผลงาน เด่นชัดเหมือนโซแคมเบลนะโซแคมเบลอาจจะมีลูกโมงลูก สกัดอะไรเงี้ยแต่บาโตนี่ผมว่าคุมตำแหน่งได้ดีแล้วก็ ใช้ได้น่าเล่นนะครับเป็นตัวฟรีที่น่าเล่นนะครับผม ก็ให้มากกว่าโซแคมเบลมานิดนึงอาจจะประมาณแปดก็แล้วกันนะให้มาสักแปด ถือว่าโอเคนะครับผม ต่อไปเป็นเอสเซียงเอสเซียงนี่ให้ แปดจุดห้า ก็แล้วกัน ยังรู้สึกแปลกๆนะครับเรื่อง เอ ไอ แต่ว่าในโหมด Manager อ่าโหมด Manager ผมเล่นแผนนี้นะครับโอเคนะสำหรับเอสเซียงผมว่าโอเคแล้วก็บาโตนี่คู่กับอ่ามอร์นินี่นะ โอเคมากๆเลยนะครับ สำหรับโหมด Manager โอเค แต่ปัญหาของเขาก็คือตอนนี้อ่าเป็น เรื่อง Head to Head มากกว่านะครับ ที่ยังพบเจอปัญหาอยู่ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะที่มารีวิวให้ดูนะครับ ก็จะมี โซแคมเบลบัตโตนี่แล้วก็เอเซียนะครับผมสามตัวนะที่ว่าเป็นตัวฟรีตัวแจกหรือว่าตัวในพาร์ทนะครับผม ก็ส่วนเบรนโดก็รู้ๆกันอยู่นะครับถือว่าโอเคนะเก่งใช้ได้โอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับฝากพี่ๆคนพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็สำหรับ อี พี หน้าอยากให้รีวิวอะไรหรือแนะนำอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็พยายามตอบในทุกคอมเมนต์นะ ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมไว้เจอ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ